วัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สาวบ้านโนนคนบ้านนาคนเก่า มาแล้วพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวบ้านโนนสิพาพี่น้องมาสวนยางจ้ะ หลังจากที่บ่ได้กรีดยางมาเกือบอาทิตย์ค่ะพี่น้อง ฝนตกพายุเข้าค่ะ มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ หลังจากที่ว่าฝนหยุดมีแดดรำไรแล้ว สาวบ้านโนนก็เลยมาเบิ่งสวนยางค่ะพี่น้อง มาจอบสวนยางกับสาวบ้านโนนไปนำกันเลยค่ะ สาวบ้านโนนบ่ได้มาสวนยาง ฝนตกลงมาเป็นอาทิตย์เลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำยังเต็มโปะอยู่เลยค่ะพี่น้อง กรีดได้สองมีดนี่แหละค่ะ กรีดได้สองมีด น้ำเต็มโปะ ฝนพายุเข้าเป็นอาทิตย์ ต้นยางก็เปียกอยู่ซุมื้อ น้ำก็เต็มโปะนี่ค่ะ อันนี้ สาวบ้านโนนหากะสิได้มา ขึ้นมามื้อนี้ค่ะ หลังจากที่หยุดแบบโดนเลยค่ะ หยุดโดนเลย แต่ว่าต้นยางก็เป็นเปลือกแห้งแล้วเด้ค่ะ มื้อนี้เป็นเปลือกแห้งๆแล้ว เปลือกเพิ่นแห้งแล้วเนาะ นี่จ้ะ ลักษณะเปลือกต้นยางก็แห้งแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ตกแบบกระหน่ำเลยค่ะ เบิดมื้อเบิดคืน อันมามื้อนี้น่ะเป็นมีแสงแดดรำไรจักหน่อยค่ะ เปลือกยางแห้งแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง ต้นยางกะ ถ้าฝนตกนี่เฮาสิกรีดบ่ได้แน่นอน เพราะว่าเวลาที่ฝนตกลงมาน่ะค่ะ เฮากรีดมันก็สิซึมตามรอยแตกของเปลือกนี่น่ะค่ะ น้ำยางน่ะ เพิ่นสิบ่ไหลลงในลิ้นเลยเด้ค่ะ เพิ่นสิแตกแขนงออกไป เวลาเฮากรีดยางช่วงฝนตก หรือช่วงที่เปลือกยางยังแห้งไม่สนิทกะบ่ควรกรีดยางค่ะพี่น้อง กรีดก็บ่ได้ดอกค่ะ บ่ได้เต็มร้อยตามที่ต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สมควรที่จะกรีดในช่วงที่ต้นยาง เปลือกยางเปียกชื้นนะคะ นี่จ้าพี่น้อง อันหนอนอันนี้นะหลายหลายอยู่สวนสาวบ้านโนนนะ สวนพี่น้องหลายบ่จ้า เบิ่งจ้ะ นี่เป็นต้นยางใหญ่ เบิ่งแผลกรีดที่สาวบ้านโนนกรีดมาปีแรกค่ะพี่น้อง เบิ่งแผลกรีด สาวบ้านโนนกรีดได้คืบน้อยๆหนึ่งค่ะ ปีแรกที่กรีดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็คือกินแก่นเลยค่ะ เบิ่งก็ฮู้ค่ะ กินแก่น กินแก่นทุกๆมีดล่ะค่ะ นี่ กระตุดกระตีดจั่งซี้น่ะ ก็คือการกรีดแบบกินแก่น กรีดแบบบ่ฮู้จักลักษณะต้นยาง ลักษณะเปลือกยาง กรีดอยากได้แต่น้ำยางนะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ที่สาวบ้านโนนกรีดปีแรก เพราะว่าสาวบ้านโนนบ่มีความรู้เลยค่ะ กรีด พอถัดมาก็เริ่มปรับปรุงพัฒนาฝีมือเจ้าของใหม่ ก็เริ่มดีขึ้นค่ะพี่น้อง เริ่มดีขึ้นจากปีแรกเนาะ ความแตกต่าง อันนี้ปีที่สองจ้ะ เพิ่นสิเป็นลันเป็นลันบอกเฮาอยู่นี่ อันนี้เป็นระยะปีที่สามมานี่จ้ะ ปีที่สาม ปีที่สี่ สาวบ้านโนนสิเริ่มทาปูนแดงแล้วค่ะ ปูนแดง ทาเพื่อที่จะรักษาหน้ายาง ผสานแผลกรีดยางให้ไว ผสานแผลกรีดยางให้แข็งแรง ให้ต้นยางเฮาแข็งแรงอยู่เสมอเนาะค่ะเนาะ ปีที่สี่ นี่ปีที่ห้าจ้ะ กะพัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง พัฒนาฝีมือเจ้าของไปเรื่อยๆ ปรับปรุงพัฒนาฝึกฝน เรียนรู้ประสบการณ์ แล้วก็อบรมตามหลักวิชา ก็เฮ็ดให้เฮามีการพัฒนาเนาะค่ะ บ่แม่นว่ากรีดเพื่อที่ให้น้ำยางได้อย่างเดียว เฮาก็กรีดเพื่อที่ กรีดไปแล้วก็ต้องรู้จักดูแลรักษาต้นยางด้วย นี่เบิ่งหนอน หนอนอันนี้หลายหลาย มีซุต้นเอาโลด นี่จ้ะพี่น้อง นี่ต้นนี้ก็มี บางต้นน่ะเป็น 10 ตัว บางต้น 20 ตัวจ้ะ สาวบ้านโนนก็คิดฮอดสวนยาง บ่ได้มากรีดยางโดน ก็เลยคิดฮอด เลยมาจอบเบิ่งสวนยาง นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ย เห็นยามใดแล้วสะดุ้ง อันนี้กรีดยางหน้าสูงเนาะจ้ะ เพราะว่าเปิดหน้าใหม่ ก็เลยสูง เปิดยางหน้าใหม่ กะเอาบรรยากาศตอนค่ำๆ มาฝากพี่น้อง บรรยากาศตอนค่ำๆ มาฝากพี่น้องส่ำนี้ก่อนค่ะ บรรยากาศภายในสวนยาง หลังจากที่ฝนตกหนักกระหน่ำเกินไป สาวบ้านโนนก็บ่ได้มากรีดยางเลยค่ะ กะเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ